ว่างรถติดเต็นท์ผม
ครับมีอะไรคุยกับช่างไหมครับ
คัน
ก็ การเปลี่ยนสายพานครั้งนี้ก็ใช้
ใช่
แรงคนประมาณ
นั่นแหละพี่ลองเช็คให้ผมหน่อย
6แรงนะครับผม
โอ้โห
ครับผม
ถ้าเป็นม้านี่กี่แรงครับ
ถ้าเป็นม้านี่ก็ประมาณ
ขอให้มันใส่ได้ผม
26แรงม้า
จะใส่รถปาน
26 แรงม้านะครับ
ขอให้ราคาถูกครับจะได้
อันนี้คือ หน้าแดงแรงไม่ออกนะครับผม หน้าแดงแรงไม่ออก
พอแล้วใส่แค่นั้นแหละไม่ต้องเข้าไป <laughs> นั่นแหละครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด
Subscribe
ครับ
ให้กับช่างคิวฟอร์ด
ที่
วีโก้มีกี่คันแล้วที่พี่เปลี่ยนแบบไนเนอร์
เข้าเลยครับ
สามบอก
วีโก้เหรอไม่ใช่มีแต่ไททันไหมเหรอ
ไม่เข้า
วีโก้ก็มีดิ
วีโก้คันนึงไททันสองคันแต่ผมไล่จดมาแล้วคันไหนไม่รู้แข่งไปเหรอ สายพานมันปิ้นอ่ะ
ให้เขาดูให้ถ้าเขามีก็
เห็นไหม ไม่ได้ดูตั้งแต่ที่แรกเลย
ทำไม
จะได้เอารถไปใส่มาคันเดียวเลยมันจะใส่รวมหมดเปล่าวะ
เอารถคันที่เป็นคอกเด้
ที่ไหนรถข้อ
เอามีอยู่คันหนึ่งแม่นบ่
ร้อย
วิโก้ คันที่เขาเฮ็ดนะ
พอเราก็ไม่เอามาพอ
บ่แม่นอีกคอกนึง
แจ็คแก้วพี่แจ็คอ่ะ